ริมครับริมซ้ายสุด กินย้อนซ้ายครับ โดนครับผม อยู่ครับ โดน ไซส์มินิครับผม ไซส์สวยๆมาอีกหนึ่งตัวครับ
คนขับแมคโครเพิ่ง
ลองดูจะได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่รู้นะ
ยังนี่ไปเสานี้นี่
สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนเย็นครับผม5 โมงจะ 20อีกแล้ว วันนี้ก็มาที่หมายบึงนะครับ ก็เหยื่อยังเป็นสูตรเดิมอยู่ครับผม อันนี้เอา อากาศมันแปรปรวนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน แต่วันสองวันมานี่อากาศเย็นๆนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้จะโดนอะไรกันบ้าง วันนี้หน้าไม้นี่เขามาเลี้ยงหินไว้สวยงามเลยนะครับ ก็ยังนะครับคาตะกร้ออยู่ก็ ปลาก็เข้าแต่ว่า คาดว่าจะเป็นปลาเล็กนะครับกินแบบกระตุกเบาๆ อันนี้นี่หลายทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู ถ้าติดก็อาจจะเป็นปลาน้อยนะครับ จุกจิกจุกจิก นี่ครับ ปลาน้อยจริงๆด้วย ริมครับริมซ้ายสุด กินย้อนซ้ายครับ โดนครับผม โอ้โห โอ้ยหลุดไปแล้วมั้ง โอ้โหหลุด หลุดครับผม ดึงแรงมาก ไม่รู้ปลาอะไร เบ็ดเป็น 0.6 นะครับตัวนี้ <laughs> เอาไม่อยู่ครับ โอ้ หลอกลั่นเลยนะครับเมื่อกี้ ดึงคันแบบโคตรแรง แดดอ่อนๆนะครับ 5:30 กว่าไปละ ตอนนี้ ปลาเข้ามากินเพิ่งจะได้ตัวเดียวอยู่เลยนะครับ เป็นปลาตะเพียนเล็กนะครับ นี่กินอยู่ มันจะพลาดเป้าอีกแล้ว อุ้ยอันกลาง เดี๋ยวจะเปลี่ยนตะกร้อนะครับไม่เคยโดน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ยอันแดงอันแดงอันแดงเอาอีกแล้ว น่าจะโดนนะครับครั้งนี้ ตัวที่สองครับไซส์ก็ยังไม่โตเหมือนเดิมครับผม แจ๋วครับ ก็ อยู่ครับ โอ้ตะเพียนตะเพียนไซส์สวย เข้ามาตอนตะวันตกดินเลยนะครับ แดงก็เอานะครับผมเดี๋ยว อุ้ยไปแล้ว แต่จะซับไม่โดนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอีกแล้วอีกแล้ว อันนี้เอานะครับ เอาอันริมมาสองฝังเลยนะครับผม โดน ไซส์มินิครับผม ใส่สวยๆมาอีกหนึ่งตัวครับแม่กว่าจะกิน ยากครับวันนี้ แต่ก็สู้ครับผมลุย6:20ครับผมตอนนี้ ก็อากาศก็ขมุกขมัวนะครับ อาจจะมีการเผาตอซังฟางข้าวกันมั่ง ทำนานะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกสักแป๊บนะครับ ดำ เด้งดึงดึงเงียบไปเลยนะครับ ไม่น่าจะโดนอีกแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ต้องไปเปลี่ยนเบอร์เบ็ดเป็นเบ็ดใหญ่น้อยนะครับ 0.6 นี่ วัดเหมือนไม่โดนนะครับผม ยังไงเดี๋ยวทยอยเก็บอุปกรณ์กันเลยนะครับ โดนครับผมอยู่ อุ้ยปลาอะไรวะ อะไร อุ้ย หมุนโอ้โห ตกใจนึกว่าโดนปลาใหญ่ ปลากระมังอีกแล้วครับผมโอ้โหหามมาเลยครับ นี่ แจ๋วครับ โอ้โห มาติด มีแต้มตอนเอาท้ายๆนี่นะครับ แจ๋วครับผม เยี่ยมไปเลย ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลาในวันนี้นะครับผม ก็ มาได้เอาตอนเย็นช่วงท้ายนี่เลยครับ <laughs> ไซส์สวยๆ 2-3 ตัวนี่เลย ก็ถือว่ามีผลงานนะครับผมตอนนี้ก็ 6:30 ละเก็บอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็นั่งไปประมาณชั่วโมง ก็กว่านะครับ ก็ช่วงนี้ปลาก็จะกินแบบ ยากน้อยนะครับผม ก็ไปที่อ่างวันนั้นก็ อ่างเก็บน้ำก็ยังกินยากนะครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับช่วงนี้ มีผลงานมาฝากนาๆให้ได้รับชมกันก็ โอเคแล้วนะครับก็สูตรเยอะก็เป็นยังสูตรเดิมอยู่นะครับนมเปรี้ยวกะทิครับผม ตรงนู้นก็มีน้องเข้ามาตกชะโดครับมุม อ่ะยังไงแล้ววันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลา สวัสดีครับบ๊ายบาย ปรับใช้กันได้นะครับผมเหยื่อ ตกปลา ไม่มีกั๊กครับ